ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้คลิปแรกเนาะค่ะ จะเป็นคลิปผลลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ กะมีเข่า อยู่นะคะ เด่น จับคู่นะคะแล้วก็สูตรได้เดินเฮากับไปต่อเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นคลิปแจ้งผลเนาะค่ะ เป็นคลิปแจ้งผล ลาวพัฒนาก่อน เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ก่อนอื่นกะ ขอเวลาจาก1 นาทีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้อากาศเอาค่ะพี่น้องมีขี้ฝ้ามีเมฆครึ้มท้องฟ้ามีมืดอยู่แต่ว่า จะตกบ่ บ้านแอดนี่ประกาศเป็นภัยแล้งแล้วค่ะพี่น้องบ่ได้เกี่ยวดอกเขาเนาะค่ะ สู้กันต่อเด้อค่ะพี่น้องเขตเทศบาลโนนตาลประกาศเป็นภัยแล้งแล้วนะคะ ผลบ่มีมีมาบ่จักเทื่อพี่น้อง เขาก็ยังงามอยู่หัง แล้งเนาะค่ะ เอาสู้ๆกันเด้อค่ะ ไปสู่คำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เซียนสารคามมาแห้งพอสมควรเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะงวดที่แล้ว รัฐบาลไทยของเพิ่นกะเข้าที่07นั่น07ว่าซั่น62เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนกะ07ตรงๆเลยเนาะค่ะ ลาวพัฒนาน้องต้าเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งว่าน้องต้าให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง น้องต้าวางที่9กับ2ผลออกที่0741เนาะค่ะ หลุดน้องต้าหลุดเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งของเซียนสารคาม เนาะค่ะพี่น้อง ของเซียนสารคามวางเด่นที่0กับ7มื้อคืนพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ผลออกที่0741บ่ค่ะ แม่นบ่เฮ้อพี่น้องแม่นอยู่เด้เนาะค่ะ แม่นแม่น0741เนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ ของเพิ่นเข่า เทิง0เทิง7เทิงกอดกันออกที่07เนาะค่ะ แต่เมื่อคืนแอดมัก05พี่น้องค่ะ มัก05 บ่เข้าเนาะค่ะ05มาแต่0เด่นของเซียนสารคามมาทั้งสองตัวกอดกันออกอีกต่างหากพี่น้องนะคะ กอดกันออกเลยเนาะค่ะ ไปเบิ่งของแนวทางของแอดเนาะค่ะ อันนี้เลขเด่นเพิ่นบ่ผ่านหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ รู้สึกว่าเดินดีเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะ จังรัฐบาลไทยของเล่างวดวังหันระว่าง6กับ8ประกบคู่กับ62 67 82 87 3ตัว668เข่า62เป๊ะเลยพี่น้องนะคะอันน่าติดตามคือกันของเซียนสารคามเนาะค่ะ ค่ะจับตาไว้ให้ดีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะของแอดเลขติดบนล่าง5 6 7มาที่เลข7แอดก็บอกอยู่ได้ว่าจับวิน เด่นใส่กันก็ได้ที่07พี่น้องนะคะ ก็ได้ที่07นะคะ1กับเข่าของ FC เข่าทั้ง0ทั้ง1พี่น้องหลังจากของเพิ่นหลุดไป2มือนะคะหลุดไป2มือ หลังจากนั้นก็เดินต่อมา3มือติดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ3มือหรือ2มือ3ค่ะวันศุกร์นะคะ ค่ะแอดว่างหากับ6พี่น้องบ่มีบ่ติดบ่เกิดเลยเนาะค่ะ ของ บินหากันได้นะคะเลขติดบนล่างตรงนี้ FC ส่งให้กับเลขติดบนล่างของแอดนี่ค่อนข้างที่จะ ประกบคู่ได้ นะคะ ประกบคู่กันเข่าดูเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นกะ จับตาตรงนี้ให้ดีเนาะค่ะเพราะว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือสามนอยอหย่างสิกะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เดินบ่อยเนาะค่ะ จับคู่กันได้ดูนะคะ ไปที่ ชุดบน ลาวพัฒนาสูตรนี้หลุด สูตรนี้ก็หลุดเนาะค่ะที่ประกบคู่กันได้ที่7เก่ามือนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสูตรนี้เนาะ นะคะ ชุดนี้ที่97 79วันนั้นเนาะค่ะ มือนี้เข่าชุดเดียวแต่ชุดนี้นะคะ เข่าแต่ชุดนี้แต่แอดก็สิเฮ็ดอีกต่ออีกเบิ้งกระเทียเดินเนาะค่ะเพิ่งจะรุดมือเดียวหนึ่งเนาะค่ะ สูตรนี้ ก็เดินที่เลข1สูตรนี้ มันเป็นบนไม่มี0ถือว่าหลุด นะคะสูตรนี้ไม่มี4แล้วก็1หลุดเอาค่ะเดี๋ยวแอดจะลงต่อหลังจากคลิปนี้แล้วแอดจะลงเด่นต่อให้เลยเนาะค่ะลงถิ่มไว้เลยให้พี่น้องได้ตามเนาะค่ะ นะคะขออนุญาตเอาใบแนวทางมูนีออกเพราะว่า ตอนนี้แอดจะลงรัฐบาลไทยกับ3น้อยเนาะค่ะ นะคะ ไปเบิ้งสูตรหน่วยล่าง สูตรหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะ ลดมัดเลยพี่น้องนะคะเดินมา2มือสูตรระยะสั้น10ล่างไม่มี0หน่วยล่างไม่มี7ว่างเลยเนาะพี่น้อง นะคะ แอดแกะสถิติไว้เป็นชุดบน แต่ว่าแกะไว้แต่หลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องนะคะ แกะไว้แต่แอดบ่ทันได้คัดลง ชนหนึ่งหมดเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ แอดจะเอาสูตรสามสูตรนี่ละลงต่อเนาะค่ะ ชนที่เลข 1 แอดเอาปากกาเขียนเพราะว่าแอดแกะไว้ถ้าเบิ่งถ้ามันเดินแอดจังจะเอาเข้าเล่ม มื้อคืนของสูตรมื้อคืนนี่ชนเลข 1หมดเลย ซึ่งข้างบนมันออก 41 เห็นบ่ค่ะพี่น้อง แอดแกะเทียบไว้ว่าเบิ่งอยู่ในกระดาษนี่ว่าถ้ามันเดิน จังสิเอาเข้าเล่ม เดิน 3 มื้อติดเลยเนาะค่ะ แอดก็เลยจะแกะสามสูตรนี่ละมาลงให้พี่น้องนะคะ ชนกันที่เลข 1 ที่บนเนาะค่ะ แอดแกะไว้จังซี่ถ้ามันเดินจะเอาเข่าเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องนี่มี 4 พร้อม 947 นะคะ 947 สูตรนี้ก็มี 4 เอาประกบกันจะเป็น 41 สูตรนี้ก็มี 4 ลาวบนนะคะ แอดจะแกะไว้จังซี่ แกะไว้ถ้ามันเดิน แอดจังจะไปคัดเข้าเล่มนะคะ แกะใส่กระดาษเปล่าไว้ บ่ทันเอาลงเล่มเพราะว่าถ้ามันหลุดก็จะได้เอาวางเลยจังซี่นะคะ สูตรหมู่นี้เดินเบิดทุกสูตรเลยค่ะพี่น้องนี่สูตร 3 สูตรนี่ชนกันที่เลข 1 ทั้ง 3 สูตรเลย เห็นบ่ค่ะมันตัวน้อยเพราะว่าแอดปากกาเขียนเนาะนี่ล่ะแอดจะเอาลงให้เลย สูตร 10 หน่วยบนชุดนี้ก็เดินที่ 1เนาะค่ะแอดเอาลงหน้าเฟซอยู่เมื่อวานเนาะค่ะ เห็น FC พี่น้องเขามาคอมเมนต์ขอต่ออยู่เดี๋ยวแอดจะลงให้ต่อเลยเนาะค่ะ ไปดูอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะ ไปดูอีกชุดหนึ่งลาวพัฒนาบนชุดนี้เข่าบ่นอนะคะ ชุดนี้ 0 กับ 2 ชุดนี้ 3 กับ 0 ชุดนี้ 9 กับ 2บ่เดินกับว่างนะคะ ค่ะแอดจะลงสูตรที่มันเดินให้ต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากคลิปนี้จบแล้วนะคะ ผลออกที่ 741แม่นบ่ฮื้อพี่น้องแม่นอยู่เด้เนาะ741นะคะ ก็เข้าที่เลข 1เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ